ครับวันนี้ผมก็พามาดู บ้านที่ติดโซล่าเซลล์ครับ เป็นงานฝีมือที่ผมได้ติดตั้งไว้ครับ บ้านก็อยู่ กลางท้องนาครับ เดี๋ยวไปดูจุดที่ติดตั้งอินเวอร์เตอร์ครับ ครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่ติดตั้งอินเวอร์เตอร์ครับ ตัวอินเวอร์เตอร์จะติดตั้งภายนอกบ้านครับ เพราะว่าเจ้าของไม่ชอบเรื่องเสียงของ พัดลมครับ เวลาที่เครื่องร้อนพัดลมจะทำงานครับ ตัวอินเวอร์เตอร์จะอยู่ภายนอกบ้านครับ ขนาดของอินเวอร์เตอร์ก็เป็น off-grid hybrid นะครับ ขนาด ห้า กิโลวัตต์ หม้อแปลงเทอรอยด์ เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่ วางชุดกล่อง control ของอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็มี แบตเตอรี่ มีเบรกเกอร์ ของแบตเตอรี่ ชุดกล่อง control กับแบตเตอรี่จะอยู่ภายในบ้านครับ แบตเตอรี่ก็ ใช้อยู่ สี่ ลูกครับ ขนาด สิบสอง โวลต์ สองร้อย แอมป์ครับ น้ำหนักก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ โลครับ ข้างบนก็มีกล่อง control มี กันฟ้า เอ ซี ดี ซี ฮะ ข้างบนอ่ะ มี เอ ที เอส ด้วย ส่วนโหลดภายในบ้านก็เป็นบ้านที่กำลังสร้างใหม่อะครับ ก็ยัง ใช้แค่ ไอ้หลอดไฟ ประมาณ ห้า ดวงครับ ตัวแบตเตอรี่ ระบบของอินเวอร์เตอร์ก็เป็นระบบขนาด สี่สิบแปด โวลต์ครับ เดี๋ยวเราไปดูแผงโซลาร์เซลล์บน หลังคาครับ จุดติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ก็บนหลังคาครับ ขนาดของแผงโซล่าเซลล์ก็ ขนาด ห้าร้อยสี่สิบห้า วัตต์ครับ เป็น mono half cell จำนวนที่ใช้ก็ สิบสอง แผงครับ สถานที่ ปลูกบ้านก็อยู่ กลางท้องนาแล้วก็ ติด ริมเขาใหญ่ครับ บ้านกลางท้องนาครับ